ดาราหนุ่มติดต่อผู้อำนวยการ แล้วถามยอดหนี้ของแม่ ดาราหนุ่มติดต่อผู้อำนวยการ แล้วถามยอดหนี้ของแม่ด้านผู้อำนวยการ เผยต้องการแค่หกแสนเพราะมีหลักฐานเท่านั้นส่วนอีกสองแสนหลักฐานการกู้ยืมหายไปหมดแล้ว จากกรณีเคยเป็นข่าวดังอดีตผู้อำนวยการ โรงเรียนกลุ่มเพื่อนครูผู้ที่ต้องมารับชดใช้หนี้แทนให้แม่ดาราหนุ่ม แมงมุมกิติพัฒน์รัตนเสรณีเมื่อปี หกสิบสอง โดยขณะนั้นดาราหนุ่มเผชิญหน้าอดีตผู้อำนวยการ คู่กรณีแม่ยอมรับแม่กู้เงิน หนึ่งจุดสี่ ล้านแต่ไม่จ่ายเงินจริง ทำให้เพื่อนครูผู้ค้ำประกันให้แม่เดือดร้อนและพร้อมชดใช้แทนให้นั้น ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันที่ เก้า พฤษภาคม หกห้า ผู้อำนวยการ วินัยซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการ โรงเรียนคนดังกล่าวเปิดเผยว่าแมงมุม ดาราดังลูกชายของครูที่กู้เงินไป ได้โทรติดต่อมาหาเพื่อสอบถามยอดหนี้ที่แท้จริงของแม่ว่า เป็นจำนวนเท่าใดตนแจ้งว่ายอดหนี้มีอยู่ประมาณ แปดแสน บาทแยกเป็นค่าใช้หนี้บ้านให้กับธนาคารจำนวน ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่าสำนักบังคับคดี หกหมื่น บาทและเงินกู้จากกลุ่มย่อยกองทุนพัฒนาชีวิตครูอำเภออมก๋อยจำนวน สองแสน บาทที่แม่ดาราหนุ่มกู้ยืมไปชดใช้หนี้ค่ายบ้านให้กับธนาคาร ผู้อำนวยการ วินัยกล่าวกับแมงมุมว่าต้องการเงินคืนจำนวน หกแสน บาทที่มีหลักฐานชดใช้ให้กับธนาคาร ส่วนเงินอีก สองแสน บาทที่กู้จากกลุ่มย่อยกองทุนพัฒนาชีวิตครูอำเภออมก๋อยนั้น เรื่องเกิดมานานแล้วหลักฐานกู้ยืมเงินได้สูญหายไปจากกรณีที่เกษียณอายุราชการได้เขนย้ายเข้าของจากโรงเรียนบ้านผาปูนมาอยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่จึงขอเงินคืนจำนวน หกแสน บาทที่มีหลักฐานเท่านั้น ส่วนกรณีที่แม่ดาราหนุ่มได้กล่าวหาว่าบ้านที่เข้าจำนำธนาคารเป็นตึกแถวสามชั้นตอนนั้นติดหนี้อยู่ หนึ่งล้านสองแสน บาทจำนวนเดิม หนึ่งล้านสี่แสน บาทนำเงินจากกองทุนพัฒนาชีวิต สองแสน บาทไปชำระตนได้กีดกันไม่ให้ไถ่ถอนโฉนดออกจากธนาคารเพื่อนำออกมาขายนั้นไม่จริง เพราะชื่อในโฉนดเป็นชื่อแม่ดาราหนุ่มจะไถ่ถอนออกมาขายก็ขายได้และตนยังแนะนำให้แม่ดาราหนุ่ม ให้ปล่อยตึกข้างเคียงเช่าแล้วนำเงินค่าเช่าผ่อนส่งให้ธนาคารก็ได้ แต่แม่ดาราหนุ่มไม่ทำตามคำแนะนำยังมากล่าวหาตนอีก ในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบ พฤษภาคมทางรายการข่าวช่องเจ็ดสีได้เชิญผู้อำนวยการวินัยไปออกรายการข่าวเวลา ห้าโมงเย็นส่วนแมงมุมจะเดินทางมาร่วมรายการด้วยหรือไม่นั้นผู้อำนวยการ วินัยก็ไม่ทราบได้